อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมมหาราชิกา ยักขพันตาภัทภูริโต
อืม
เป็นความเป็นความฝันเป็นบุพนิมิต
ครับ ครับ
ในช่วงระยะเวลาประมาณตีสี่ตีห้าขึ้นว่ามีเสียงแว่วเข้ามาในหูว่าคุณคุณหน้าผมเป็นทองคำ
อืม
เดิมทียันนี้เรียกว่ายันนะพระฉิมพีหรือบางคนส่วนใหญ่เรียกว่ายันนะพระศิวลี
ครับ
ซึ่งเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่ายันตัวนี้ดีทางด้านโชคลาภซึ่งการต่อมาเนี่ยพระครูบาได้นำมาเขียนลงอักขระเลขยันใหม่และเรียกสูตรเรียกนาม ว่ายันดวงเศรษฐี
สวัสดีคุณผู้ชมแฟนรายการถามมูตอบมูทุกคนเลยนะฮะ อี พี นี้คุณผู้ชมฮะผมอยู่ที่วัดเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาสักการะท้าวเวสสุวรรณหน้าทององค์เดียวในประเทศไทยครับฝากคุณผู้ชมด้วยนะฮะติดตามตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะคุณผู้ชมฝากกดติดตามด้วย Facebook YouTube TikTok ถามมูตอบมูครับ
อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมมหาราชิกา ยักขพันตาภัทภูริโต เวส
ผมถามครูดวงกมลนิดนึงครับคนที่จะมารับบัตรคิวเขาต้องมากี่โมงนะครับ
หกโมงเช้าค่ะ
หกโมงเช้าเริ่มแจกตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปเหรอฮะหรือว่าไงครับ
ใช่ค่ะ เริ่มแจกตั้งแต่หกโมงเช้าคิวที่หนึ่งสามารถมาหยิบได้เลยค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าคนที่เขามาตอนเที่ยงอ่ะเขาก็ยังไงฮะ
ก็หยิบต่อจากช่วงเช้าได้เลยค่ะ
แล้วก็ไปต่อคิวเป็นช่วงตอนตอนเที่ยงตอนบ่ายอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อบัตรคิวอยู่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ ผมได้คิวที่เจ็ดสองหกครับ ครูบิวฮะ ตรงนี้เป็นจุดอะไรอะครับเนี่ย
ค่ะ เป็นจุดจำหน่ายดอกไม้ค่ะ แล้วก็ธูปสักการะท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำค่ะ
อ๋อ แล้วต้องใช้ชุดไหนยังไงบ้างครับ รบกวนแนะนำหน่อย
ได้ค่ะ มีสามชุดค่ะ ถ้าเป็นพวงมาลัยอย่างเดียวนะคะ พวงมาลัยกับธูปเก้าดอกค่ะ ก็คือตามกำลังศรัทธาค่ะ ใช่แต่ถ้าเป็นพานดอกไม้แบบนี้
อ๋อ
ห้าสิบบาทค่ะ คู่กับธูปเก้าดอก แล้วก็จะมีชุดใหญ่เป็นธูปใหญ่ค่ะ
โอเค
ก็คือได้ธูปใหญ่ได้พานดอกไม้
อ๋อ
แล้วก็ธูปตัวเลขก็คือหนึ่งร้อยบาท
อืม
ค่ะ
โอเค งั้นผมเอาอันนี้ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งพันครับ
ได้ค่ะ
ไปครับคุณผู้ชมครับ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำด้วยกันครับ กราบนมัสการพระครูบาวชิรินทร์ครับ พระครูบาวชิรินทร์ เอ่อ นามของพระครูบาเต็มๆ นามว่าอะไรครับ
อาตมาภาพ พระครูปลัดวชิรินทร์
ครับ
พัทธมุนี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเดิมบาง อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ อ๋อ ครับ คือต้องบอกพระครูบาว่ารายการของเรามาถ่ายทำวันนี้เนี่ย บรรยากาศรอบๆของวัดเดิมบางนี่สวยมาก สวยจริงๆนะฮะ มีทั้งเรือนไทย แล้วก็มีแบบโอ้โหอะไรต่างๆนี่เยอะมาก และผู้คนมาเยอะมากครับพระครูบา
ครับ
ครับ ประวัติความเป็นมาแต่เดิมของวัดเดิมบางนี่เป็นมาเป็นไปยังไงอะครับ
เจริญพรกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของการสร้างวัดเดิมบางแต่ย่นย่อ
ครับ
สันนิษฐานว่าเริ่มสร้างเป็นวัดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ซึ่งก่อสร้างโดยศรัทธาชาวบ้าน
ครับ
ไม่ได้มีกำหนดว่าใครเป็นผู้ริเริ่ม เพราะว่าน่าจะเริ่มสร้างจากพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนแต่มีหลักฐานปรากฏในบันทึกว่าวันที่
อืม
สิบแปด ตุลาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่าในหลวงรัชกาลที่ห้า
ครับ
พระองค์ทรงเสด็จสำรวจลำน้ำ แล้วก็ขึ้นประทับที่วัดเดิมบาง
อืม ครับ
ในครั้งนั้นชาวบ้านได้ร่วมใจกันปลูกพระพลาถวายพระองค์บันทึกไว้ในสมุดบันทึกของพระองค์ที่มีหลักฐานมาว่าครั้นยามเย็นมาถึงเดิมบางได้ขึ้นประทับที่วัดเดิมบาง
ครับ
พระองค์เสด็จประทับที่วัดเดิมบางที่พระพลาในครั้งนั้นได้สนทนาธรรมเรียนกรรมฐานกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสังวรศิราจารย์อดีตเจ้าวาดมีนามว่าหลวงพ่อแจ่ม
ครับ
และทรงไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทโบราณที่วัดเดิมบาง
อ
ซึ่งปัจจุบันประดิษฐานอยู่บนพิพิธภัณฑ์เรือนไทยของทางวัด
ืม อ๋อ ปัจจุบันนี้ก็คือรอยพระพุทธบาทนั้นอยู่บนเรือนไทย แล้วเห็นคนที่เขามาเขาไปแชร์กันในโลกสังคมออนไลน์ ท้าวเวสสุวรรณหน้าทอง ทำไมที่นี่ถึงเป็นท้าวเวสสุวรรณหน้าทอง เพราะว่าผมเห็นมาเยอะมากนะ ตามวัดต่างๆ ไม่มีที่เป็นหน้าทองอะครับ
เจริญพรชี้แจงดังนี้ว่า กล่าวถึงองค์มหาเทพท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำตนนี้
ครับ
อาตมาภาพได้ดำริจัดสร้างมาเมื่อวันที่หกพฤษภาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสร้างมาเพื่อให้เป็นที่สักการะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นขวัญและกำลังใจของพุทธศาสนิกชนชาวบ้านในครั้งนั้นการจัดสร้างได้ประกอบพิธีเททองหล่อเมื่อวันที่หกพฤษภาคม
ครับ
ตอนเททองหล่อเนี่ยก็ตอนแรกไม่ได้ดำริหรอกว่าจะทำเป็นหน้าทองคำ
เออ
แต่พอมาถึงในช่วงของการที่ช่างตกแต่งเก็บรายละเอียดองค์ท่านหลังจากหล่อเสร็จแล้ว ช่างก็ได้โทรมาเรียนสายกับพระครูบาว่าพระครูบาครับนิมนต์ไปตรวจงานองค์ท้าวเวสสุวรรณหน่อย
อืม
เนื่องจากจะถึงระยะเวลาที่ช่างจะต้องอัญเชิญองค์ท่านมาส่งที่วัดเดิมบางแล้ว
ครับ
พระครูบาก็ในช่วงนั้นก็ติดศาสนกิจคือมีลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาพบมากราบมาเจิมอะไรต่างๆประมาณนี้ พอมาถึงเราก็กำหนดวันให้ทางช่างเขาเรียบร้อย ตกกลางคืนได้มีเสียงหรือเรียกว่าบุพนิมิต
อืม
เป็นความเป็นความฝันเป็นบุพนิมิต
ครับ ครับ
ในช่วงระยะเวลาประมาณตีสี่ตีห้าขึ้นว่ามีเสียงแว่วเข้ามาในหูว่าคุณคุณหน้าผมเป็นทองคำ
อุ๊ย
หน้าผมเป็นทองคำย้ำอยู่สามรอบคุณหน้าผมเป็นทองคำ
ครับ
พระครูบาก็พอตื่นขึ้นมาเราก็ทำกิจวัตรสวดมนต์อะไรปกติตื่นขึ้นมาก็มานั่งพิจารณาดูว่าเสียงที่ได้ยินนี้คือเสียงอะไร
อืม
เขาแรกเอ๊ะเราหูแว่วหรือเปล่าเราก็มานั่งพิจารณาดูเอ๊ะหรือว่าวันเนี้ยตอนเช้าเนี่ยเราจะต้องไปตรวจงานดูองค์ท้าวเวสสุวรรณก่อนจะมาส่ง
อืม
หรือว่าเป็นเสียงขององค์ท่าน
ครับ
ไปถึงพอไปถึงโรงหล่อเราก็ไปดูตรวจงานช่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่พูดกับช่างนะ
อืม
ว่าให้ทำเป็นหน้าทองคำ
ครับ
ก็เดินกลับขึ้นมารถแล้วพอลูกศิษย์กำลังจะออกรถบอกคนขับรถว่าทิศเปิดประตูก่อน
อืม
เดี๋ยวครูบาจะลงไปคุยงานกับช่างอีกแป๊บหนึ่ง
ครับ
ก็เราก็ลงไปเรียกช่างมาช่างช่างตามพระครูบาไปที่องค์ท้าวเวสสุวรรณหน่อย
อืม
ช่างก็ถามว่าพระครูบามีอะไรหรือเปล่าครับโยมช่วยทำหน้าของท่านบุเป็นทองคำทีได้ไหม แปลกตาไหมครับพระครูบาเพราะว่าไม่เคยเห็นที่ไหน
ครับ อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทันไหม เพราะว่าช่างที่ทำเนี่ยก็ไม่อยู่เหมือนกัน ที่จะปิดทองบุทองคำเนี่ย จะไปต่างจังหวัด เราก็คิดในใจว่า ถ้าท่านอยากจะให้เราทำมาเป็นใบหน้าทองคำจริง ตามบุพนิมิตที่มีเสียงได้ยินเข้ามา ช่างก็ต้องทำทัน คิดในใจแบบนี้
อืม
แต่ได้บอกกับช่างไปว่า
อืม
ไม่เป็นไร ถ้าไม่ทันก็ไม่เอา
ครับ
แต่พอเรากลับรถมา นั่งนั่งรถกลับมาไม่ถึงไม่ยังไม่ทันถึงวัดเลย ช่างโทรมาบอกว่าพระครูบาครับ สรุปช่างทำทันนะครับ
อ
ช่างเลื่อนไปต่างจังหวัด
ื ม
ก็เลยสำเร็จเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำขึ้นมา
หนึ่งเดียวในประเทศไทย
ใช่ เพราะว่าในขณะนั้นที่พระครูบาสร้างมายังไม่มีท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำที่ไหน
อืม ครับ
ตอนแรกเราก็มาสำรวจพิจารณาดูหลังจากเสร็จเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำเรียบร้อยแล้ว เราก็มาพิจารณาดูว่า เอ๊ะ ทำไมท่านถึงอยากให้เป็นหน้าทองคำ เราก็มาแปลดูความหมายของท้าวเวสสุวรรณ
อืม
เวสสะแปลว่าพ่อค้า
อ๋อ
สุวรรณะแปลว่าทองคำ
สุวรรณแปลว่าทอง
ทองคำ แล้วผิวพรรณขององค์มหาเทพชั้นสูงเนี่ย
ครับ
ผิวพรรณรัศมีกายาท่านจะเหลืองผุดผ่องเหมือนทองคำเอนี่จะเป็นปฐมบทหรือเปล่าว่าท่านอยากให้เราทำเป็นใบหน้าทองคำ
อ๋อ
อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคล
ครับ
นะ คือเราก็เลยทำเป็นใบหน้าทองคำขึ้นมา ต่อมามีความเชื่อกันว่าคนที่มากราบไหว้ขอพร องค์มหาเทพท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ ในขณะที่เราจุดธูปแล้วก็สวดพระคาถาบูชาองค์ท่านด้วยความตั้งใจ หลังจากนั้นถ้าจะขอพรให้มองเพ่งไปที่พระพักตร์หรือใบหน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ คนที่มามีความเชื่อกันว่าจะได้รับพลังวิเศษณหน้าทองเมตตามหานิยมจากใบหน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ
อืม อืม ๆ ๆ ครับ
ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดเดิมบางแห่งนี้
โอ้โฮ ครับ อย่างนี้นี่เอง
ครับ ก็เลยเป็นที่มาของปฐมบทต้นตำนานท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำองค์แรกในประเทศไทย
พระครูบาครับ แล้วผมเห็นคนประชาชนเนี่ยเขามาต่อคิวกัน เขาบอกว่าที่นี่มันมีการเจิมฝ่ามือเศรษฐี ที่พระครูบาวชิรินทร์ อ่า เมตตาเจิมให้ญาติโยมเนี่ย อันนี้เป็นมาเป็นไปยังไงอะครับ
กล่าวถึง การเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐี
ครับ
ตำรับวัดเดิมบางนี้ อันดับแรกเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลย ใครก็ตามที่มาเจิมกับพระครูบา พระครูบาบอกว่าเจิมเพื่ออะไร
อืม
หนึ่ง เจิมเพื่อให้มีสติและเป็นขวัญและกำลังใจ
อืม
สอง เจิมเพื่อเป็นสิริมงคล เจิมเพื่อให้มีสติเจิมอย่างไร บอกคือว่าเจิมให้ไปแล้วทุกคนก็ต้องขยันทำมาหากิน
ครับ
ขยันทำงาน
อืม
รู้จักจับจ่ายใช้สอย โอกาสที่จะรวยมันก็มี
ครับ
แต่ถ้าเจิมให้ไปแล้วไม่ทำมาหากิน ใช้จ่ายเกินตัว โอกาสรวยมันก็ยาก
อืมครับ
ถึงบอกว่าเจิมให้มีสติและเป็นขวัญกำลังใจในการทำงาน สอง เจิมเพื่อเป็นสิริมงคล คือพระครูบาได้อัญเชิญยันครู
ครับ
นามว่ายันดวงเศรษฐี ตำรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อแบนปาสาธิโก
อืม ครับ
มาเจิมให้กับคุณโยม กล่าวถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อแบนปาสาธิโก อดีตบุรพาจารย์เจ้าอาวาสวัดเดิมบางเนี่ย ในอดีตท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมของเมืองสุพรรณบุรี
ครับ
ท่านเป็นหนึ่งในพระอาจารย์ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโร แห่งวัดโคสิตาราม เคยมาร่ำเรียนสัพพวิชาอาคมคาถาเมตตามหานิยมกับผ้าขอด
อ๋อ ผ้าขอด
ผ้าขอดที่เขาคนสมัยโบราณเอาไว้ใช้ผูกตรงแขนบ้างหัวไหล่บ้างใช่
ต้นแขนเนี่ยเหรอครับ อ๋อ ครับ
ในตำราเขาจารึกไว้นะ
ครับ
ว่าคาถานี้หลวงพ่อกวยเรียนจากหลวงพ่อวัดเดิมบาง คือหลวงพ่อแบนปาสาธิโก
อืม
ซึ่งการต่อมาเนี่ยพระครูบาต้องพูดเอพูดเลยว่าเราเนี่ยมันเป็นรุ่นเหลนรุ่นหลานซึ่งเกิดไม่ทันพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านอยู่แล้ว
ครับ
แต่เราได้มีโอกาสมีบุญวาสนาได้พบเจอตำรับตำราเก่าซึ่งเก็บอยู่ที่วัดเดิมบาง
อ
พระครูบาได้เลยได้ทำการยกครูบูชาครูอธิษฐาน
ื ม
ขออนุญาตครูบาอาจารย์หลวงพ่อแบนปาสาธิโก อัญเชิญยันตัวนี้ ยันตำรับนี้มาเจิมให้กับญาติโยม
ครับ อืม
เดิมทียันนี้เรียกว่ายันนะพระฉิมพี หรือบางคนส่วนใหญ่เรียกว่ายันนะพระศิวรี
ครับ
ซึ่งเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่ายันตัวนี้ดีทางด้านโชคลาภ ซึ่งการต่อมาเนี่ยพระครูบาได้นำมาเขียนลงอักขระเลขยันใหม่ และเรียกสูตรเรียกนามว่ายันดวงเศรษฐี
อืม
เลยเป็นปฐมบทมาเจิมให้กับญาติโยมทุกท่าน
ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็มีพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางมาเพื่อรอเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐี แต่ใครที่มาครั้งแรกในตำรากล่าวว่าสิทธิการิยะบุคละบุคคลใดปรารถนาจะลงยันดวงเศรษฐีนี้ หากกระทำพิธีในครั้งแรกสามารถลงได้เพียงหนึ่งฝ่ามือ
ออกข้างเดียว
มาครั้งแรกลงได้เพียงหนึ่งฝ่ามือ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าจะอัญเชิญยันครูมาลงให้เสียก่อนเพื่อเป็นการเปิดดวง
อ๋อจะจะไม่มีการมาลงทั้งสองมือก็ครั้งแรกก็คือมือเดียวก่อน
เสริมมงคล ถูกต้องแต่ถ้าใครมาลงรอบที่สอง
ครับ
ถึงรอบที่เก้าหรือมากกว่านั้นพระครูบาจะลงให้สองฝ่ามือพร้อมๆกัน โดยยันรวยเรียกทรัพย์ยันณโภคทรัพย์ยันณกินไม่รู้สิ้นตามตำรับตำราของครูบาอาจารย์
อ๋อ ครับ
ก็เป็นขวัญและกำลังใจคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เนี่ย ให้เป็นขวัญและกำลังใจพระครูบาจะบอกญาติโยมที่มาเสมอว่าอันศรัทธาความเชื่อมีได้แต่ต้องประกอบไปด้วยปัญญาพิจารณาเหตุผลต่างๆสิ่งที่ทำให้นี่คือเราต้องการให้กำลังใจกับลูกศิษย์ลูกหาให้มีกำลังใจในการทำมาหากินหล่อเลี้ยงชีวิตที่ได้เพื่อที่จะได้ดำเนินชีวิตให้มันเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป
อือฮึ ครับ อืม อย่างนี้นี่เอง แล้วคนที่เขาจะมาเจิมเนี่ย เขาต้องเตรียมอะไรมาไหมครับพระครูบา
คนที่เขาจะมาเจิมต้องเตรียมอะไรไหมข้อนี้ไม่ต้องเตรียมเพราะว่าทางฝ่ายลูกศิษย์คณะกรรมการวัดจะจัดพานครูเอาไว้ให้ใครมาก็
อืม
บูชาครูและการเจิมฝ่ามือวัดเดิมบางเนี่ยฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีตำรับวัดเดิมบางเนี่ย
ครับ อือฮึ
ไม่มีราคาค่าใช้จ่ายแต่ให้ทุกคนบูชาครูตามกำลังศรัทธา
ครับ คือไม่ ไม่ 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 ไม่ได้กำหนดอะไรเลยครับ
ไม่ได้กำหนด แต่ว่าให้บูชาครูตามกำลังศรัทธาคิดจะว่าเป็นการต่อบุญต่อบารมีสร้างกุศลให้กับ
อืม ครับ
ตนเอง เพราะว่าคนที่เดินทางมาวัดเนี่ยทุกคนก็ปรารถนาจะสร้างกุศลทำบุญเราก็บอกว่าให้บูชาครูตามกำลังศรัทธา
อืม ครับ
ตามแต่ละบุคคล
นิมนต์พระครูบาอวยพรให้กับญาติโยมที่ติดตามรับชมรายการถามมูตอบมูสักหน่อยครับ
สาธุ อาตมาภาพก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการในกุศลจิตเจตนาของพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้ติดตามรายการถามมูตอบมูซึ่งวันนี้ได้มาเผยแผ่งานพระพุทธศาสนาที่วัดเดิมบางทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขอ อ้างอิงอำนาจบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ บารมีแห่งพระอริยสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบบารมีหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีบารมีหลวงปู่มั่นภูริทัตโตบารมีครูบาเจ้าศรีวิชัยสิริวิชโยอีกทั้งบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อแบนปาสาธิโกหลวงพ่อกวยชุตินทโร และบารมีแห่งองค์มหาเทพท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำบารมีแห่งองค์พญาครุฑและองค์นาคราชทั้งหลายและบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านบูชาแล้วด้วยดีขอจงรวบรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพระวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลประทานพรให้คุณโยมทั้งหลายเจริญด้วยอายุให้มีอายุยืนยาวเจริญด้วยวรรณะขอให้มีผิวพรรณผ่องใสไร้ตำหนิเป็นที่น่าทัศนาของผู้มองเจริญด้วยสุขะขอให้มีความสุขกายและสุขใจเจริญด้วยพละขอให้มีกำลังร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์คิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมมโนรสความปรารถนาด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
พระครูบาครับ คนที่เขามานมัสการท้าวเวสสุวรรณหน้าทองที่เนี่ย ผมเห็นเขามีธูปใหญ่ๆสีแดงอะครับทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
คือมันเป็นศรัทธาความเชื่อไม่ว่าจะเป็นธูปดอกใหญ่สีแดงหรือจะเป็นเอ่อดอกเล็กเก้าดอกก็ดีมันเป็นศรัทธาความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นมันอยู่ที่ศรัทธาและจิตความตั้งมั่นในการกราบไหว้ขอพรถ้าจิตเราเคารพศรัทธาท่านตั้งมั่นในการขอพรท่านอำนาจบุญญฤทธิ์อิทธิฤทธิ์มันก็ย่อมส่งผลแก่ผู้กราบไหว้สักการะบูชา
ครับ ครับ
คนส่วนใหญ่ที่เดินทางมาที่วัดเดิมบาง
ครับ
ก็มากราบหลวงพ่อแบนแล้วก็มากราบท้าวเวสสุวรรณขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ
อืม
ขอพรท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำเนี่ยมีความเชื่อกันอยู่ว่า โดยส่วนใหญ่ ที่นี่เขาชอบบนด้วยดอกไม้สีชมพู
ดอกไม้สีชมพู
ใช่ดอกไม้สีชมพู
ซึ่งแตกต่างกับที่อื่นซึ่งเป็นดอกไม้สีแดง
ถูกต้อง
ทำไมถึงเป็นดอกไม้สีชมพูฮะ
คือมีคนเคยบนด้วยดอกไม้สีชมพูแล้วขออะไรสมปรารถนา
อ๋อ
นี่คือความเชื่อของเขานะจากประสบความสำเร็จที่เขามาเล่าสู่ให้กันฟัง
ครับ
ก็เลยมีความเชื่อว่าถ้าแก้บนหรือขอพรบนด้วยดอกไม้สีชมพูทำอะไรเกี่ยวกับสีชมพูถวายท่านเนี่ยจะสมปรารถนา
อืม ส่วนใหญ่เขามาไหว้กันประมาณกี่โมง เริ่มกี่โมงยังไงอะครับ
ตั้งแต่หกโมงเช้าก็มากันแล้วจนถึงตะวันตกดินนั้น
โอ้โฮ นี่คนเยอะมากๆเลยนะพระครูบา
ใช่จากทั่วสารทิศแล้วดูจากรถจอดดิลานไม่พอจอดรถ
ครับ เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ไหมครับที่คนเยอะหรือว่าอย่างงี้ตลอดเลย
ถ้าวันธรรมดาหัวเฉลี่ยวันละประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย คน
อุ๊ย เจ็ดแปดร้อยคนต่อวันเลยเหรอ
ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ต้องมีหลักพันสองพันขึ้น
โอ้โฮ
เจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีตำรับวัดเดิมบาง เจิมเพื่อให้มีสติเพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจและเป็นสิริมงคล เจิมเพื่อให้มีสติเป็นขวัญและกำลังใจถามว่าเจิมยังไง หมายความว่าใครเจิมให้ไปแล้วก็ต้องขยันทำมาหากิน ขยันทำงาน รู้จักจับจ่ายใช้สอย ถ้าเจิมให้ไปแล้วไม่ทำมาหากิน ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้วันละสามร้อยวันละห้าร้อยใช้วันละสองพันใช้วันละห้าพันโอกาสรวยมันก็หายากจริงไหมคุณโยม ถึงบอกว่าเจิมให้มีสติ อันศรัทธาความเชื่อมีได้ต้องประกอบไปด้วยปัญญาพิจารณา สองเจิมเพื่อเป็นสิริมงคล พระครูบาได้อัญเชิญยันครูนามว่ายันดวงเศรษฐีมาเจิมให้กับคุณโยมทุกท่าน สิทธิการิยะตำรากล่าวว่าบุคละบุคคลใดปรารถนาจะลงยันครูดวงเศรษฐีมีฤทธานุภาพทางด้านเมตตามหานิยมโชคลาภเปิดดวงชะตา นี่คือความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ที่มีสืบเล่าขานกันมา แต่มีเคล็ดอยู่ว่าใครก็ตามที่ยังไม่เคยลงยันดวงเศรษฐีตำรับวัดเดิมบางมาก่อน กระทำพิธีในครั้งแรกสามารถลงได้เพียงหนึ่งฝ่ามือ แต่ถ้าแม้นว่าใครมารอบที่สองถึงรอบที่เก้าหรือมากกว่านั้น สามารถลงได้สองฝ่ามือพร้อมๆกัน
ก็ทราบจากในเพจในเพจเนี่ยนะครับ
อื
ว่าเขานี่มามานี่ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้ว
ม อ๋อครั้งที่สามแล้ว
ใช่
ครับ
อ๋อก็แฟนเขามาแล้วก็บอกมีโชคไปอะไรอย่างเงี้ยถูกรางวัลแต่ไม่เยอะอะไรเงี้ยก็เขาก็เลยเขาก็ถูกรางวัลปะไอ้เลขท้ายสองตัวสามตัวอะไรเงี้ยจ้ะ
มีโชคกลับไป
มีโชคกลับไปแล้วก็ก็รู้สึกว่าคนนี้ก็ใกล้ที่จะใกล้
อ๋อโอเคครับ
เขาก็อยากจะมาอีกแล้ววันนี้จังหวะวันนี้วันว่างด้วยเป็นวันอาทิตย์
อืม
ว่างด้วยก็เลยมากันเนี่ยนะครับ
ต้องบอกว่า อี พี นี้เนี่ยน่าจะถูกใจสายมูอย่างพวกเราแน่นอนนะคุณผู้ชมครับย้ำอีกทีนะฮะที่นี่คือวัดเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับและสำคัญเลยนะฮะต้องฝากคุณผู้ชมด้วยนะฮะติดตามรับชมรายการเราตั้งแต่ต้นจนจบในทุกๆ อี พี นะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม Facebook YouTube TikTok ถามมูตอบมูของเราด้วยทุกเรื่องราวความมูรายการถามมูตอบมูจะพาไปมูไปดูไปคุยสวัสดีครับ